อวตารลูกเลื่อน ระบบแมกกาซีน เนื้อโลหะสำริด ระบบแมกกาซีน มาเทสลองยิงหนู ถ้าเป็นป่ารก ป่ารก ทึบอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราจะยิงหนู โอกาสที่ลูกดอกจะหายมีสูงมาก เพราะว่าถ้าลูกมันสั้นน่ะ เพราะว่าถ้าลูกมันสั้นน่ะ เนี่ยหายไปเลย ทีนี้เราก็ จะนำเสนอ ถ้าเกิดว่ายิงหนูในป่ารก ในป่ารกแบบนี้ เราก็จะมีบูท ปกติ ปกติลูกก็จะสั้นเท่านี้ นี่เราก็จะต่อ ถ้าเป็นป่ารกมากๆเราก็มีบูท บูทหางเชื่อมต่อ เวลาเวลายิงป่ารกๆเนี่ย มันก็ จะมองเห็น เพราะลูกมันยาว พวกป่าพุป่าชายชายน้ำ พวกแฉะแฉะอะไรพวกนี้เวลาเรายิงใช้ลูกสั้นๆยิงอ่ะ มันจะจมหายเข้าไปในในป่าเลย อืม แล้วก็ต่อ ต่อท้ายให้มันยาวขึ้น นี่พอต่อท้ายยาวขึ้นก็เป็นเมตร เวลาเราใส่ก็ใส่ปกติ แล้วใส่ท้ายปกติ แล้วก็หมุน ขึ้นลูกก่อน ยิงยิงหนูระยะใกล้ๆก็ใช้ยางแค่เส้นเดียวพอ ระยะห้าเมตร ห้าเมตรแปดเมตร
หรือว่าบางท่านที่จะบริจาค โดยตรงนะครับ
ปลายก็จะโผล่ เวลาเราเล็งเราก็จะเล็งจาก จากปลายเงี้ยงได้เลยจากปลายลูกศรได้เลย อืม ถ้าถ้าเราเจอหนูในป่ารกๆแบบนี้ เราก็สามารถต่อ ต่อลูกศรให้ยาวขึ้น อันนี้คือหนู ถ้าลูกเล็กๆหายแน่นอน ต่อลูกศรให้ยาว พร้อมหนึ่งสอง เรียบร้อย ที่หาง่ายเพราะว่ามันมีปีกสีแดงๆถ้าไม่มีปีกสีแดงๆก็คงจะหายาก เราออกแล้วก็ลูดออกข้างหน้าได้เลย ถ้าสมมุติว่าเรา ยิงที่เป็นเป็นที่ราบๆเรียบๆไม่ไม่รก เราก็สามารถที่จะ ถอด ถอดบูทท้ายออก ก็จะสั้น ทำให้ยิงแล้วคล่องตัว อันนี้เป็นป่า หญ้าต้นเตี้ยหญ้าต้นสั้นๆ เราก็ใช้ ใช้ลูกศรท่อนเดียว ไม่ต้องต่อท้าย เวลาเราใส่เราก็ใส่ ระยะห้าเมตร พร้อม เดี๋ยวเราไปตาม นี้ยิงหญ้าสั้น ข้อดีของเงี้ยง ของเงี้ยงตัวเนี้ย ข้อดีของเงี้ยงแบบนี้ก็คือ จะรูดออกง่าย รูดออกทางด้านปลายได้เลย
จากตัวอย่างในคลิป
ยิงหนูระยะห้าเมตร
ถ้าเป้าหมายอยู่สูงเราไม่ควรจะใช้ลูกศรยิง
ครับ
เพราะ ลูกศรอาจจะทะลุทะลวงเป้าหมายแล้วเลยไปถูก
ต่อท้าย
สิ่งที่เราไม่คาดคิด หรืออาจจะทำให้ลูกศรเราหายได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงควรยิง เป้าหมายที่อยู่ต่ำ กว่าเอว หรืออยู่ติดพื้นดินเสมอเพื่อความปลอดภัยและลูกศรจะได้ไม่หาย จบ
ระยะห้าเมตร พร้อม